สวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง อ่ามันสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับผมพี่น้องเนี่ยครับก็สายพันธุ์อีเหลียงน้อยเนาะที่เหมาะสำหรับปลูกมันระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าต้นบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับก็ถือว่าโอเคนะครับต้นสมบูรณ์ นะครับก็คือตัวอย่างนะครับใบเริ่มร่วงเบิดละละนะครับผมต้นบ่ใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่างามนะครับถือว่างามพี่น้อง เนี่ยครับ หัวมันนี่ก็ เบิ่งใบแล้วลักษณะใบหลวงเบิ่แล้วนะครับ กำลังเริ่มลงหัวเต็มที่นะครับผม เนี่ยครับก็คือพันธุ์บอมแบมนะครับแต่ว่าเรียกอีก ชื่อยังเป็นทางการเพิ่น ถ้าผมจำบ่ผิดคร่าวๆก็ประมาณ น่าจะเป็นระยองสิบเอ็ดนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ พี่น้องมันคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผมอันนี้เป็นพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับถือว่าต้นงามต้นสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับต้นบ่ใหญ่เนี่ยเนี่ยครับถือว่างามนะครับตัวนี้ใส่ ขี้ไก่รองพื้นนะครับเป็นขี้ไก่ผงนะครับเนี่ยครับ เป็นพันธุ์บอมแบมนะครับ มันระยะสั้นๆนี่ถ้ามันปลูกนี่ก็ประมาณหกเดือนนี่สามารถถอนขายได้นะครับนี่อายุมันหกเดือนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้งามนะครับ ถือว่าโอเคนะครับหัวมันก็ ถือว่าใส่ได้นะครับ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผม เนี่ยครับ หัว หัวดกดีนะครับพี่น้อง กวดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะ นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีกว่าสายพันธุ์อื่นอยู่นะครับเพราะว่าเป็นมันระยะสั้นแล้วก็เฮ็ด เปอร์เซ็นต์แป้งก็ บ่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบนะครับหรือว่าถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พู้นเด้นะครับผมเนี่ยครับเหมาะสำหรับการปลูกเป็นพันธุ์ไร่นานะครับเป็นพันธุ์ระยะสั้นแต่ว่าการดูแลรักษาหรือว่าถ้าเราสิปลูกมันระยะสั้นเนี่ยเน้นรองพื้นเป็นหลักเลยนะครับผมเน้นรองพื้นเป็นหลัก เพราะว่ามันจะบำรุงหัวโดยตรง นะครับ ใส่ขี้ไก่รองพื้นผมจะแนะนำให้เป็นขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบนะครับขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบรองพื้นนะครับไร่หนึ่งบ่ต่ำกว่าสามสิบสอบนะครับสามสิบกว่าสอบนะครับ อ่ะ วานการวานเนี่ย ให้วานใส่น้ำคู่ขั้นนี่ก็ได้ครับคู่ขั้นเก่าที่เฮาเห็นเป็นรูปเป็นร่างเฮากระเทยายยาวๆไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับอ่ะวานไปพร้อมนะครับวานไปพร้อมอย่างหน่อยๆไร่หนึ่งกับอ่าบ่ต่ำกว่านะครับอ่าสามสิบ สามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ นะครับผมมันจึงจะเฮ็ดให้หัวมันเฮาเนี่ยนะครับลงหัวเร็วนะครับอ่า อย่าไปใส่แต่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เด้นะครับผมใส่แต่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์บ่ได้รองพื้นนะครับเพราะว่าในช่วงแรกนะครับมันต้องการไนโตรเจนเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบก่อนนะครับ แต่ว่านะครับ ที่ไปใส่ตัวระเบิดหัวเลยนี่ อ่ามันจะเฮ็ดให้มันเนี่ยบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่าธาตุอาหารโพแทสเซียมเนี่ยประมาณอ่า ต้นมัน ที่เพิ่นต้องการนี่เริ่มออกหัวประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะครับเพิ่นถึงจะสามารถเอาไปหล่อเลี้ยง หัวมันได้นะครับแต่ว่าในช่วงระยะแรกๆนี่เน้นเป็นไนโตรเจนนะครับจังว่าผมก็เลยว่าให้แนะนำให้เป็นขี้ไก่รองพื้นนะครับหลายๆนะมันจะเฮ็ดให้มันเฮาใหญ่เร็วนะครับแล้วเฮาก็ หว่านโตศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปนำนะครับหว่านบางๆนะครับหรือ หว่านทับไปพร้อมกันนั่นแหละนะครับผมให้เพิ่นมีไนโตรเจนกับโพแทสเซียมอยู่ในใต้ดินนะครับให้เพิ่นได้สามารถเพิ่นใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเริ่มออกหัวเพิ่นก็จะมีธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับเพื่อบำรุงหัวมัน พร้อมกันไปเลยนะครับผมเนี่ยครับ หลักกับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับถ้ามันอายุประมาณหกเดือนเนี่ยนะครับผมถ้าเพิ่นได้รับการบำรุงจากปุ๋ยโพแทสเซียมน้ำเนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเคยวัดอยู่ประมาณยี่สิบนะบ่ต่ำกว่ายี่สิบถึงยี่สิบสามก็ถือว่าโอเคครับนำขายโรงงานได้นะครับผมผมจะแนะนำให้เกษตรกรนะครับกลุ่มปลูกมันกลุ่มสวนมันที่ปลูกมันระยะสั้นนะครับให้ปลูกพันธุ์บอมแบม นะครับพันธุ์บอมแบมนี่แหละนะครับหรือว่าอีเลี้ยงน้อยเท่านี่แหละนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมมือนี้ก็มาแนะนำสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับปลูกมันระยะสั้นหกเดือนนะครับให้เป็นพันธุ์บอมแบมพันธุ์อีเลี้ยงน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับประมาณนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้ ถ้าเฮาดูแลรักษาดีๆกับต้นใหญ่ได้พี่น้องนะครับ อ่าเนี่ยพันธุ์บอมแบมเนี่ยก็ถือว่าหัวดีครับพี่น้องเปอร์เซ็นต์แป้งก็ถือว่าโอเคนะครับผมยี่สิบถึงยี่สิบสามก็สามารถขายในโรงงานได้นะครับผมอ่าแล้วก็ มันจะลงหัวเร็วนะครับต้นจะบ่ใหญ่บ่สูงปานใดนะครับผมอ่าผมจะแนะนำสายพันธุ์นี้แหละพี่น้องนะครับอ่าผู้ใดบ่เข้าใจจังใดจังคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับอ่าแต่ว่าคือในตอนนี้เนาะคือเปรียบเทียบว่า อ่า อัตราต่อไร่นี่เป็นจังไดหกเดือนนะครับถ้าอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเราดูแลรักษาได้นะครับบ่ต่ำกว่า สี่ห้า ตันนะครับผมไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ตันแต่ถ้าเรา ปลูกแล้วก็ขายสองเที่ยวนะครับสองรอบต่อหนึ่งปีนี่นะครับประมาณ ห้าหก เดือนนี่นะครับได้ไร่ละ สี่ห้า ตันก็ถือว่าเป็นสิบตันต่อไร่ต่อปีนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับผม ผู้ใดฟังแล้วนะครับท่านใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ